มาดูกระชอนตักปลากันบ้างครับ มีทุกรูปแบบนะครับ ตัวเลขที่ถังก็คือราคาครับ เห็นไหม เล็กๆก็มีแบบนี้ก็มี สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ต้องการให้ผมส่งไปนะครับ ราคาตามนี้นะครับ บวกค่าบริการหนึ่งร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวผมจัดการส่งให้นะครับ อันนี้ก็ ไว้ตักปลากัดนะครับ อันนี้ใบใบลานนะครับ อันนี้ไว้ช้อนลูกน้ำนะ เห็นไหม